ควีนทรงเสียพระทัยอย่างหนักนะครับ เจ้าชายแฮร์รี่เมแกนจะไม่พาอาร์ชีกลับมาอังกฤษ ควีนอลิซาเบธที่สองนะครับเสียพระทัยหนักหลังทราบว่าเจ้าชายแฮร์รี่และก็เมแกนมาร์เคิลจะไม่พาอาร์ชีหรือว่าอาร์ชีแฮร์ริสัน เมานต์แบ็ตเทนวินเซอร์วัย เก้า เดือนกลับมาประเทศอังกฤษเพื่อร่วมภารกิจสุดท้ายของพวกเขา เว็บไซต์ Mirror นะครับก็ได้รายงานว่าควีนอลิซาเบธที่สอง รวมถึงสมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆ ทรงเสียพระทัยอย่างมาก ที่เจ้าชายแฮร์รี่และก็เมแกนไม่พาอาร์ชีมาร่วมพระราชพิธีฉลองวันชาติเครือจักรภพอังกฤษ ที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์แอบบีย์ซึ่งคาดการณ์ว่าจะถูกจัดขึ้นนะครับในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ซึ่งนี่จะเป็นภารกิจสุดท้ายนะครับที่ทั้งคู่จะทำในสถานะสมาชิกราชวงศ์ก่อนที่ดยุคและก็ดัชเชสแห่งซัสเซ็กซ์จะอยู่ในฐานะสามัญชนทั่วไป และจะยุติการใช้ตำแหน่งในราชวงศ์ครั้งสุดท้าย ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ทั้งนี้นะครับ The Sunday Times หนังสือพิมพ์ชื่อดังของอังกฤษก็ยังได้เผยอีกด้วยว่าควีนอลิซาเบธที่สอง และก็สมาชิกราชวงศ์องค์อื่นๆ ทรงรู้สึกเสียพระทัยที่พวกเขาได้พบอาชีน้อยมาก นับตั้งแต่เด็กน้อยเกิดในเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว อีกทั้งในปีนี้ อาชีก็ไม่ได้พำนักที่สหราชอาณาจักรเลย และในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาเด็กน้อยก็อยู่แต่ที่คฤหาสน์หรูริมน้ำบนเกาะแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา ควีนอลิซาเบธที่สอง และก็เจ้าชายฟิลิปพระชนมายุ เก้าสิบแปด ชันษา ได้พบกับพระราชปนัดดาก็คือเหลน เพียงแค่ครั้งเดียว ในตอนที่อาชีอายุครบ สอง วันและหลังจากนั้นทั้งสองพระองค์ก็ไม่ได้พบกับเด็กน้อยอีกเลย ซึ่งในพิธีคริสเทนนิ่งหรือว่าพิธีศีลจุ่มของอาชี ควีนอลิซาเบธที่สอง และก็เจ้าชายฟิลิปก็ไม่ได้เสด็จมาร่วมพิธีด้วย ด้านครอบครัวเคมบริดจ์นะครับของเจ้าชายวิลเลียมและก็ดัชเชสเคทรวมถึงลูกๆของพระองค์นั้น มีรายงานว่าได้เจอกับพระราชปนัดดาอาชีครั้งสุดท้าย ที่งาน King Power Royal Charity Polo Club สองพันสิบเก้า ซึ่งจัดขึ้นนะครับที่ Polo Club เมืองวิกกิงแฮม เมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และหลังจากนั้นก็มีการติดต่อกันน้อยมาก ซึ่งสาเหตุนั้นมาจากเจ้าชายแฮร์รี่และก็เมแกน ไม่ต้องการให้ลูกชายของพวกเขาออกสื่อสาธารณะมากจนเกินไป การปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของอาชีก็คือถ่ายภาพนะครับกับเจ้าชายแฮร์รี่ที่ทรงโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมโดยเป็นภาพที่เจ้าชายแฮร์รี่ทรงอุ้มพระโอรสไว้ อย่างไรก็ตามนะครับ Mirror ก็ได้รายงานเพิ่มเติมว่าทีมรักษาความปลอดภัยของเจ้าชายแฮร์รี่และก็เมแกนยังคงพักอยู่ที่พักสุดหรูซึ่งเช่าผ่านนะครับเว็บไซต์ โดยมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยสัปดาห์ละ สี่ หมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด บาทต่อสัปดาห์ในแคนาดา โดยใช้เงินภาษีของประชาชนชาวแคนาดาเป็นผู้จ่าย ซึ่งที่พักแห่งนี้อยู่ใกล้กับคฤหาสน์หรูของเจ้าชายแฮร์รี่และก็เมแกน ทั้งนี้นะครับมีการอภิปรายถึงความซับซ้อนเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการคุ้มครองของครอบครัวซัสเซ็ก ซึ่งมีการเปิดเผยว่ามีการประเมินสูงถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปี หรือว่าประมาณ แปดร้อย กว่าล้านบาท โดยชาวแคนาดากว่า แปดหมื่น คนได้ร่วมลงชื่อเรียกร้อง เจ้าชายแฮร์รี่แล้วก็เมแกนว่าให้จ่ายเงินค่ารักษาความปลอดภัยเองขณะที่พำนักอยู่ที่แคนาดา โดยพวกเขากล่าวว่าอย่ามาบังคับให้ชาวแคนาดาที่เสียภาษีต้องจ่าย ขณะที่แอรอน รูดวิกนะครับผู้อำนวยการสหพันธ์ชาวแคนาดาที่เสียภาษีก็กล่าวว่าชาวแคนาดายินดีต้อนรับดยุคและก็ดัชเชสแห่งซัสเซ็กในขณะที่ประทับอยู่ที่แคนาดา แต่ต้องการขอความกระจ่างชัดเจนว่าผู้เสียภาษีในแคนาดาไม่ควรถูกบังคับให้ต้องมาสนับสนุนในเรื่องการจ่ายค่ารักษาความปลอดภัยให้แก่ทั้งสองนะครับ